สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนในผมมาส่อง top เซิร์ฟในผมของเกม DemonSlayer กับผม เอ็น ที Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าหายหน้าหายตาไปนานมากเพราะผมเคยทำไปล่าสุดเนี่ยนานมากๆแล้วในการส่อง top เซิร์ฟนะครับแต่วันนี้ ผมไม่ได้มาส่อง top เซิร์ฟตัวเองนะไปส่อง top เซิร์ฟฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟแบบที่แบบรวมมหาเทพรวมเทพทูรวมเทพเติมเยอะแยะมากมายเนี่ยผมเราจะมาดูซิว่าเขาใส่สีราอะไรเล่นทีมแบบไหนละกันนะครับผมโอเคเราจะมาเริ่มดูเลยละกันนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับผมอันดับหนึ่งกันก่อนเลยละกันพลังอยู่ที่ยี่สิบสี่ล้านนะครับผมแบบจุกๆแบบตึงๆนะครับผมสำหรับเนสโกะจังโอเคทีมของเขาก็จะเป็น ดาคิสาย damage นะครับผมแล้วก็เนสโกะอสูรนะครับโอบาไนและก็จะมีชิโนบุร่างใหม่นะครับผมร่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ด้วยรวมถึงเกียวเมนะครับผมโอ้โหตึงๆจริงๆนะครับผมทีมของเขานะฮะซึ่งดาคีเนี่ยผมเป็นตัวละคร damage นะครับผมแต่คนจะนิยมนะครับเล่นใส่ของพวกสายแทงนะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมันไม่ต้องอะไรมากมายมันแรงอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงตัวละครเขาเนี่ยมีการตายให้ตัวเองด้วยนะครับผมมีทุกๆอย่างอ่ะคือแบบ เหมือนแทงที่เป็น damage แรงๆเหมือนเกียวเมร่างนี้เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้เลยน่ารำคาญมากๆซึ่งของที่ใช้งานอยู่นะครับผมก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเล็กๆน้อยๆนะครับรวมถึงถ้าทำ damage เกินพลังชีวิตนะครับผมจะเป็นการที่ลดอัตรา damage ที่ได้รับด้วยนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยและอันนี้จะเป็นการที่สามารถล้าง debuff ได้นะผมใส่ล้าง debuff มาอันนี้จะเป็นเพิ่มความเร็วให้ตัวเองนะครับแล้วก็มีโอกาส skill ใหม่ครั้งหนึ่งโอ้โหหาแบบนี้ยากมากๆเลยอยากได้แบบนี้จังอันนี้จะเป็นการที่เพิ่มหลบหลีกให้ตัวเองนะครับผมแล้วก็ลด damage ให้ตัวเองได้รับด้วยนะครับฝั่งขวาจะเป็นการตีโยยุนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับต่อไปเนซึโกะจังนะครับผมใส่เหมือนเดิมนะครับอันนี้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็จะเป็น skill ใหม่ครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นการที่ถ้าเรา heal เพื่อนเรานะครับผมเพื่อนเราจะสามารถลด debuff ได้และฝั่งขวานะครับจะเป็นการที่เพิ่มการรักษาให้กับเพื่อนเรานั่นเองนะครับผมได้รับโบนัสไปและฝั่งซ้ายจะเป็นการที่ลบ debuff เมื่อถึง turn เรานะครับผมฝั่งขวาเมื่อตีใส่ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นการที่ลด speed เป้าหมายได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเนซึโกะจังต่อไปโอบาไนครับผมสาย damage แบบสุดตึงของเรานะครับใส่เป็น skill ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็อัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับผมต่อไปครับผมเมื่อทำ damage เกินนะครับผมจะมีโอกาส stun เป้าหมายได้นะครับแล้วก็ตรงขวางขวานะผมจะเป็นที่ทำ damage skill นะครับผมเพิ่มตาม หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและต่อไปครับผมอันนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็จะทำให้ตัวเองนะครับโดน damage เบาลงนะครับ ฝั่งขวาเพิ่มความแรง critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบตึงๆแน่นอนนะผมสำหรับโอบาไดสาย damage ล่างนี้นะครับแรงแน่นอน ต่อไปชิโนบุนะครับผมก็ใส่คล้ายกันเลย skill ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็อัตรา critical นะครับผมและต่อไปตรงนี้ก็เป็นการที่ทำ damage เพิ่มเติมนะครับผมฝั่งขวานะครับเพิ่ม damage สามร้อยหน่วยนะครับผมและและก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมจะมีโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับโอเคความเสียหาย critical damage นะครับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เจาะเกราะนั่นเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบตึงๆและสุดท้ายผมเกียวเมนร่างใส่แทงแบบสุดตึงนะครับโอ้โหเป็นแทงที่ใส่ damage ขัดกับดาคิมากๆเป็น damage ที่ใส่แทงอัตรา critical นะครับผมแล้วก็ความแรงคีนะครับรวมถึงนี่เลยที่แหลมๆนะครับผมโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบไม่สามารถลบล้างได้แล้วก็ skill ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับโอเคและตรงนี้เนี่ยผมก็จะเป็นการที่ความเสียหายลดลงนั่นแหละนะครับฝั่งขวาลบล้าง debuff ได้นะครับผมโอ้โหแม่งของโคตรตึงเนี่ยคนแรกนะทุกคนนะโอเคต่อไปคนที่สองของอันดับที่สองของเราเนี่ยผมเล่นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมไม่พูดซ้ำนะครับเล่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่อไปเรามาดูสองซิว่าใส่อะไรนะครับผมใส่ skill ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ความเร็วรวมถึงตีและลดอัตรา heal ได้นะครับผมแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะผมเพิ่มความเสียหายแรงขึ้นนะครับในสอง turn อันนี้เหมือนเดิมเลยครับผมเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ลด damage ที่ตัวเองได้รับนะครับฝั่งขวานะครับก็คือถ้าตัวเองตายไปมีโอกาสคืนชีพมาได้แหละนะครับผมอะไรประมาณนั้นทำให้พลิกเกมได้นิดหน่อยเนาะ ต่อไปผมเนซึโกะจังร่างอสูรนะครับผม ความเร็วตีใหม่ครั้งหนึ่งเมื่อถึง turn ตัวเองนะครับ heal ได้แล้วก็โบนัสรักษานะครับผมและตรงนี้ก็เป็นการที่เราฮิวเป้าหมายนะครับผมจะสามารถล้าง debuff ได้ต่อไปก็เหมือนเดิมไปแปะลายโอเค โอบานายครับทุกคนโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเอ่ออัตรา crit dam เอ้ย crit dam เพิ่มขึ้นเออพูดผิดแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมลดความเสียหายลงไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการที่เพิ่มความเสียหายนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองรอบด้วยกัน ตัวนี้ skill ใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็อัตรา critical นะครับผมโอ้โหต่างกับคนเมื่อกี้มากของครบมากเลยนะครับคนเมื่อกี้ต่อไปชิโนบุนะครับผมใส่เป็น skill ใหม่ครั้งหนึ่งอัตรา critical นะครับ ความเสียหาย critical โบนัสความเสียหายนะครับผมเจาะเกราะลดความเสียหายต่อไปผมเกียวเมล่างตึงๆ skill ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายที่ตัวเองได้รับนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ล้าง debuff ความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการที่ลด damage แล้วก็เพิ่มความเสียหายให้ตัวเองโอ้โหความแตกต่างนี่คือแตกต่างกันมากเลยนะ top หนึ่ง top สองนี่คือห่างกันมากเลยนะครับซีไลน์นี่คือโคตรต่างนะครับผมพูดเลยโอเคต่อไปที่สามผมเรามาสอง top สามกันบ้างโอเคดูซิถ้าที่เหมือนกันผมขอไม่พูดซ้ำแล้วกันรอตัวละครใหม่ๆแล้วกันโอเคเป็นตัวละครใหม่ๆมาแล้วนะครับผมก็อาคาสะนะครับผมมาสองอาคาสะเลยอัตรา critical นะครับผมแล้วก็ crit damage เพิ่มขึ้นนะครับผม skill ใหม่ครั้งหนึ่งและตรงนี้ก็เป็นการที่เมื่อเราตีติด critical นะครับมีโอกาสกลับไปตีใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะครับผม และต่อไป เมื่อตัวเราตายผมสามารถคืนชีพกลับมาได้นะครับและฝั่งขวานะครับผมโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมต่อไปนะครับผมเรามาดูนี่กันบ้างละกันนะผมสับตัวใหม่กิโกะนะครับผมมาส่องกันเลยอ้าวเฮ้ยไม่ใส่อะไรเลยนะครับเอามา act เฉยๆแล้วกันว่าขึ้นดาวฟ้าได้แล้ว <laughs> โอเค เราไปส่องคนอื่นบ้างละกันนะครับผมนี่ก็เป็นทีม top สามนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพูดยาวเกินไปถ้าตัวซ้ำๆนะครับผมเออเผื่อทุกคนมาหาแบบว่าแนวทางตัวอื่นๆด้วยไงต่อไปผมเรามาดูทีมชิโนบุกันบ้างละกันนะผมชิโนบุชุดนักเรียนนะครับผมใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เลยรวมถึงนะครับผมเพิ่มหลบหลีกให้ตัวเองนะครับแล้วก็มีสะท้อนด้วยนะครับผมเฮ้ยแหวกแนวเหมือนกันเนี่ยแล้วก็มีติดติดยูด้วยเหรอโอ้โหแล้วก็รวมถึงนะครับผมมีนี่ด้วยนะครับผมสับตีและลด speed เป้าหมายได้นะครับต่อไปโอ้โหลุยนะครับผมร่าง เอส เอส อาร์ นะครับผมหรือว่าตัวละครสายแทงของเราที่มายืนเฉยๆนะครับอันนี้จะใส่เป็นโบนัสรักษานะครับผมเพิ่มให้ตัวเองนะครับผมได้ด้วยและต่อไปคือเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองนะครับผมตรงนี้คือเป็นการแปะ debuff ได้นะครับผมและฝั่งขวานะครับมีโอกาสชุบชีวิตกลับมาได้นะครับผม ต่อไปทุกๆ turn heal เลือดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการที่เพิ่ม damage ให้ตัวเองแล้วก็ลด damage ที่ตัวเองได้รับได้ด้วยนะครับผมต่อไปอันดับห้าซิเป็นยังไงตึงหรือเปล่าโอเคมีกิยูร่างชุดวอร์มมาด้วยเรามาส่องกันเลยครับผมยูชุดวอร์มผมใส่เป็นนี่เลยนะครับผมสำหรับ skill ใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าตีติด critical นะผมออกไปตีหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ crit damage ครับผมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เจาะเกราะด้วยนะครับรวมถึงนะครับผมโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นและต่อไปนะครับยิ่งเลือดเราลดนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มความเสียหาย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคก็ถือว่า late game แรงๆแน่นอนนะครับผม ต่อไป top หกครับผมมาดูซิเป็นยังไงตึงหรือเปล่า top หกเหมือนกันนะครับเราขอไม่ดูซ้ำ top เจ็ดครับผมมาดูซิเป็นไงมาแล้วผมตัวแหวกๆครับผมเคียวจูโร่นะครับผมไม่มีเกียวเมสินะ มีโอกาสสามารถยกยูเป้าหมายได้นะครับผมแล้วก็ ถ้าถึง turn จะสามารถฮิวเลือดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เลยถึง turn สามารถฮิวได้และก็จะใส่โล่มานะครับผมเริ่มเกมมาสามารถแจกโล่ให้กับทั้งทีมนะครับผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพิ่มพลังป้องกันนะครับแล้วก็มีโอกาสสะท้อนเป้าหมายได้ด้วยโอเคเลยมาเลยครับผมสำหรับตัวละครใหม่ซาเนมินะครับผมมาดูซิซาเนมิเขาใส่อะไรกันใส่เจาะเกราะนะครับผมแล้วก็โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็อัตรา critical นะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกตีใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมี crit damage เพิ่มขึ้นมานะครับรวมถึงนะครับผมก็จะใส่เป็นนี่เลยติด crit แล้วก็ออกไปตีได้นะครับซึ่งทั้งหมดที่ผมส่องมาทั้งหมดแปดคนเนี่ยผมก็พูดได้ตรงๆเลยละกันนะครับ คือมันที่นิยมเลยละกันนะครับผมจะเป็นพวกความเร็วนะครับผม skill ใหม่ครั้งหนึ่งได้นะครับผมอะไรประมาณนั้นที่นิยมใช้กันเลยนะครับและก็จะแล้วแต่ตัวละครนะครับผมอย่างเช่นถ้าอยากให้เพื่อนๆอ่ะสมมติอยากให้ตัวละครนี้ออกบ่อยๆก็ต้องเอาล้าง debuff มาใส่นะครับผมหรือว่าตัว heal เนี่ยก็ต้องใส่พวกแบบรักษาเพิ่มมาหลบหลีกเพิ่มมานะครับตัวแทงก็ใส่พวกพลังป้องกันเพิ่มมาตัว damage ก็ใส่พวกแบบ crit damage อัตรา critical รวมถึงนะครับผม boost damage โบนัส boost damage อะไรเยอะแยะทั้งหมดเนี่ยหมดเลยนะครับแต่จะมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับผมที่ใส่ไม่ตรงสายนะครับอย่างเช่นเกียวเมนะครับมันเป็นแทงก็จริงนะครับผมแต่ผมแนะนำว่าไปใส่เป็น damage ดีกว่าเพราะว่ามัน damage มันแรงมากอยู่แล้วแล้วมันก็ถึกอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงดาคีเนี่ยผมเป็นตัวละคร damage แต่ผมแนะนำว่าให้ใส่แทงดีกว่าเพราะ damage เขาแรงอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องหวังพึ่งอะไรจะ skill อะไรมากมายครับผมใส่ให้มันยืนได้นานๆพอแล้วกันนะครับผมผมบอกเลยว่าดาคีนะครับถ้าเพื่อนๆเตรียมของมาดีแล้วก็เตรียมทีมถึกมาดีๆนะครับดาคีนี่เอาไม่ลงแน่นอนนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นการส่อง top เซิร์ฟประมาณนี้แล้วกันนะผมพามาส่องทั้งศิลาแล้วก็ skill คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบใจลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำอย่างมากๆเลยละกันนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.